1
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราชาว PB ALL TECHNO นะคะ ก็จะมาแนะนำสินค้า ซึ่งสินค้านี้นะคะก็คือจะเป็นเครื่องวัดความกระด้างแบบตั้งโต๊ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น YD-200 เรามาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรมาให้บ้าง ถ้าเป็นรุ่น YD-200 นะคะ เราก็จะมีนี่คือตัวเครื่อง มีขาตั้งนะคะ แล้วก็มีตัวอิเล็กโทรด พร้อมกับ ตัว test cup นะคะ แล้วก็ตัวสารนี้เราจะเรียกว่า inner solution inner solution เนี่ยมันจะใช้ในกรณีเริ่มแรกที่เรา ยังไม่ได้มีการใช้งานเครื่องเลย ก็คือเราก็ต้องเอาอิเล็กโทรดเนี่ยค่ะ จุ่มลงใน inner solution เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 2 ชั่วโมง จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มการใช้งานปกติ ทีนี้เนี่ยสาร B1 B2 B3 B1 B2 B3 เนี่ยจะเป็นสารที่เอาไว้ใช้สำหรับสอบเทียบ ซึ่ง B1 กับ B2 เราจะใช้สำหรับสารที่มีความกระด้างของน้ำน้อย B2 B3 ก็จะใช้กับสารที่มีความกระด้างของน้ำมาก ทีนี้นะคะเขาก็จะมีตัว ซอฟต์แวร์ RS 232 แล้วก็จะมีคู่มือ manual มาให้ นะคะ ในนี้ก็คือเขาก็จะมีการ brief มาให้ ถึงขั้นตอนการใช้งานคร่าวๆ แล้วก็มีเป็น manual ฉบับเต็มมาให้นะคะ ก็อันนี้ก็คือขอจบการรีวิวอุปกรณ์เครื่องมือ YD-200 เพียงเท่านี้ค่ะ